โอเคผมมาขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม และตอนนี้อยู่กับผมนะครับผมสล็อตlive กันอีกเช่นเคยนะ แล้ววันนี้นะผมเราอยู่ในเกมของ Galactic Gem นะผมเออ ก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมมา วันนี้พกทุนไปที่หมื่นเก้านะกับกับสองหมื่นนะผมจะจะมาเริ่ม bet ที่ โอ้โหโหโหเยอะไปพี่สี่ร้อยละกันนะผมสี่ร้อยนะไปครับผม เกมนี้คล้ายเกมเพนกวินนะ เออ และคลิปนี้เนี่ยผมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชมเด้อ เกมนี้เนี่ยผมผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่ต้องใจเย็นนะว้าเต็มเลย เออ เกมนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นเกมที่มันจะดูดเราไปพักหนึ่งนะ ผมดูดไปเลยแบบเยอะเลยแหละ มันจนแบบเราใกล้หมดอะมันถึงจะจ่ายให้แต่จ่ายให้ทีจ่ายให้หนักนะ ผมบอกเลยนะเออ ถ้ามันจะแตกนะต้องบอกก่อน ไม่ใช่เออไอ้เหี้ยนี่เคยแบบจะแตกไม่เห็นแตกต้องดูเกมด้วยนะผมว่ามันจ่ายให้หรือเปล่านะ อืมไม่ไหลว่ะ อืม เงียบก่อยมึงเอ้ย โอเคเราใส่เทอร์โบไป เกตอุ้ย สังเกตไหมว่ามันจะดูดไปพักหนึ่งเลยนะผม ดูดเราไปพักหนึ่งเลยนะ กว่าจะจ่ายให้ก็ค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะ เราต้องใส่ให้มันสุดนะผมเออเกม เกมนี้ไม่เหมือนเกมอื่นนะที่แบบเล่นแป๊บๆอ่ะไม่แตกโยกได้นะผม ต้องใจเย็นๆเลยนะเกมนี้นะ โอเคเดี๋ยวขึ้น bet หน่อยดีกว่านะหกร้อยเนาะ ขึ้นไปที่หกร้อยละกันนะผมถือว่าเราหมดไปเยอะแล้วกับ bet สี่ร้อยถือว่ามันไม่มาละกันเนาะไปครับผม bet หกร้อยนี่ค่อนข้างเยอะมากครับผมกระทุนหนึ่งหมื่นเยอะมากๆเลยด้วย ผมบอกนะไอเม็ดแดงเนี่ยถ้าได้สามตัวเนี่ยก็อิ่มแล้วนะสามสี่ตัวเนี่ยอิ่ม อิ่มเลยเนี่ยผมเออ เฮ้ย จะหมดแล้วเด้บัตรนี่ จะหมดแล้วเด้อบัตรที่นี่ เทอร์โบไปครับผมจังหวะนี้ไป อุ้ย ได้อยู่ขอแค่ไหล ไม่ไหลวะ ตอนนี้ยังไม่ไหลเกินสองรอบเลยเนี่ยผม ดูดิ ถ้ามันจะเข้าจริงๆกดทีเดียวก็เข้าโบนัสได้ครับผมบอกเลยนะ โหเฮ้ย โห จากสองหมื่นนะผมเกือบหมดอุ้ย เข้าไปเนี่ย ไม่เข้าสุดท้าย เห็นไหมเกือบหมดนะผม แต่มันจะจ่ายไม่รู้ว่าจะจ่ายให้หรือเปล่านะไม่รู้เกมมันจะแตกว้ายเต็ม เต็มเลยครับผมมาดีเข้าโบนัสแล้วครับผมเป็นไง บอกแล้วต้องใจเย็นๆเวลาเข้าโบนัสผมแนะนำให้ปิดเทอร์โบนะผมเอออย่าว่าวนะมาถึงอะ หมาผมโอ้โหขอ comeback หน่อยสวยน้องรักนาราที่ต้องการ นาราที่ต้องการ ขอแน่นอัก โอ้โหเอาแล้วมึง นั่นไงโอเคได้ใช้อยู่ครับผมสวย เออไหลยาวไป โอ้ยยาวไปดินั่นแหละที่ต้องการเป็นแรก อย่าว่าเลยสวยว้ายเต็มเลยครับผมเออนี่เบ็ดสองร้อยนะเฮ้ย ยังไงโอ้โหพอได้ปั๊บมึงให้กูใช้ปั๊บ โอ้โหเฮ้ยอย่าบอกเชียวนะว่าเออมาอยู่เต็มเลยครับผม เออ comeback อยู่ comeback อยู่ทำไมเล่น อือหือนิดนึงก็เอาโอ้ยแพงนะ เออมาขอทุนคืนก่อนเพื่อน นั่นแหละที่ต้องการว้ายเต็มเลยครับผมเออขอชีวิตไว้ก่อน ไม่งั้นมันซึมเสี่ยงเลยแกโอ้โหเฮ้ยอย่านะ นั่นไงจบครับผมโอเคโอ้ยเมื่อกี้จากเหลือพันเดียวนะ ได้กลับมาหมื่นสี่โอเคได้ทุนคืนอยู่นิดๆหน่อยๆนะผมยังขาดทุนอยู่ดีนะ โอเคลองไปต่อดูครับผม เมื่อกี้เราอาจจะ bet เยอะเกินไปนะมันเลยแตกยากนะผม เออลอง bet น้อยๆดูบ้างนะ เผื่อจะเข้าอ่ะ เกมนี้นะขั้นต่ำบอกเลยเล่นเล่น ถ้าเอาจริงจังๆเลยนะเอากำไรหนาๆหน่อยสิบนาทีอัพนะผมบอกเลยนะคลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะผมเออ ว้าย แหมหมุนซะนานนึกว่าจะเข้าขอชิบหาย ถ้าผมแนะนำนะถ้าสมมติเราหมุนหมุนไปเงี้ยถ้ามันแบบหมุนกี่ดีกี่ดีคือใกล้เกือบลดไปครึ่งหนึ่งแล้วอะว้ายสวยงาม ถ้ามันลดไปสักครึ่งหนึ่งแล้วนะผมแล้วถ้ามันยังไม่เข้าเนี่ยผมเนี่ยว้ายเต๋ มาแล้วมาแล้วลูกจ๋า โบนัสที่หนูอยากได้ หวานเจี๊ยบ เฮ้ย กำลังจะพูดเลยแม่กูพูดอีกแหละ ก็จะแนะนำนะผมการอย่า เชียวนะไอ้เหี้ย ก็จะแนะนำนะผมว่าถ้ามันไม่เข้าจริงๆแนะนำนะผมมาโหไอ้เหี้ย แนะนำนะผมว่าให้ขึ้น bet นะเออขึ้น bet เปิดเทอร์โบอะไรก็ทำไปครับเออ เชื่อผมนะ เชื่อผมเชื่อผมเออเพราะว่าทุกการที่ผมเล่นนะผมแค่ถ้าผมแตกนะผมจะเล่นเป็นวิธีนั้นทั้งหมดนะเออ ว่าบางทีนะผมมันจะไม่จ่ายให้แบบ bet ซ้ำๆซ้ำๆเงี้ยเออ นะผมเชื่อผมลองเชื่อผมดูลองเชื่อผมดูเออเชื่อกันเชื่อกันนะผมเออ ขออนุญาตกินน้ำหน่อยละกันคอย เนี่ยอย่างกดไปเนี่ยกดกี่ทีกี่ทีเนี่ยไม่ไหลบ้างไม่นู่นไม่นี่โอเคเดี๋ยวลองขึ้น bet ให้ดูแล้วกันนะผมไปที่สองร้อยห้าสิบนะ ไม่ไง ไอ้เชี่ยกูแอคได้เลยเนี่ย โอ้โหแต่ก็ไม่ไหลว่ะแต่ก็ได้อยู่นะผมเออ ค่อยๆขึ้นนะผมไม่ต้องใจร้อนนะเล่นเกมเกมอย่างนี้นะผมยิ่งหมุนนานยิ่งดีนะผมบอกเลยนะ โอ้โหต่อไหมเนี่ย อืมได้ต่ออยู่สวย ทีนึง โอ้ยสวยครับผมเออมาโบนัสมาแล้วครับผมสวยวันนี้ถือว่าเข้าโบนัสไวนะปกติโอ้โหเอามาบางวันเอามาสามหมื่นนะกว่าจะเข้าเหลือสองพัน อย่าเชียวนะ What the fuck กูไม่น่าชงเลยมึงนี่แม่ง โอ้โหชมหน่อยชมนิดชมหน่อยแม่งไอ้เหี้ย อาจิ๊บไห้ เกินไปว่ะเอ้ย นั่นอาร์ค ต่อไหมเนี่ย เอาสวยได้เม็ดเขียวเฮ้ยเข้าโบนัสว่ะกดทีเดียว มาแล้วกำไรดอกนี้ขอกำไรเพื่อนลา ขอดีๆเพื่อนอย่ามึงอย่าเป็นแบบเมื่อกี้กูขอร้องว้ายเต็มเลยครับผม อย่าเอาเลยเออสวย อย่าว่าวหลายสวยงามผมรั่นโจรั่นแจ๊มาเออ ขอดีๆเพื่อนลากไม่ต้องรีบใช้ไม่ต้องรีบใช้กูไม่รีบกูไม่รีบเออว้ายเต็มเลยผมเออดอกนี้ขอกำไรได้มุ้ย ขอกำงานนะ เออว้ายเต็มว้ายมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าวเบส super mega win มาที่หมื่นหกครับผมโอ้โหมาแล้วว่า โอ้ยหวานเจี๊ยบว่ะเฮ้ย จาเมนว้ายเต็มเลย ผมบอกแล้ว ทำไมทุกคนไม่เชื่อผมโอ้ย mega win ไม่ได้หมื่นสอง หวานเจี๊ยบเลยนะครับผม ไม่ต้องรีบเพื่อนกูไม่รีบ จ่ายว้ายเต็มเลยครับผมเออผมบอกเลยว่าหนักนะผมช่วงนี้กำลังมาของมันกำลังดีด ไหลหน่อยโอ้โหจะไม่ต้องรีบเพื่อนกูไม่รีบไม่ต้อง ว้ายได้อยู่เต็มเลยครับผมเออ อุ้ย โอเคจบครับผม โบบาสมารอยว่ะ กำไรมาที่เกือบสี่หมื่นเนี่ยผมโอ้ยหวานเจี๊ยบว่ะ โอเคผมขออนุญาตเลิกเลยละกันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณที่เข้ามารับชมครับบ๊ายบาย